ไอตีเล็กร้านรับกด ID ไก่สไตล์โหด ไม่ว่าจะเป็น map bluelockrivals มีทั้งสไตล์ World Class หรือสไตล์ Mystic ก็มี และสำหรับสายบาส map บาสเกตบอลซีโร่ก็มีสไตล์ Mystic มากมายให้เลือกใช้ หากใครสนใจกดลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยครับ NAGI rework เป็นตัวละครที่ rework มาแล้วท่าแม่งสวยทุกท่าเลยนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงนะครับแม่งตอนผมรีวิวจิกิริแม่งใช้กันไม่หยุดเลยผมเห็นจนตาจะบอดแล้วไอหัวกะโหลกคิมิวะคาเทนายโยแต่ว่าอะไรไม่ได้ว่ะทุกคนท่าแม่งสวยจริงเอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนมี sneak peek ใหม่ เฮ้ยเชี่ยเอาเป็นว่าเรารู้แล้วกันนะครับว่า skill จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับทุกคนเนื่องจากไอยุกิมิยะเนี่ยมันก็ยังไม่เข้านะครับมาครับทุกคนมาเริ่มที่ skill 1นะครับ skill นี้นะครับจะเพิ่มท่าลับเข้ามานะครับผมให้เราอยู่ในเขตจุดโทษของศัตรูนะครับและหลังจากนั้นให้เราใช้ skill ที่1ให้ติด3ครั้งภายใน5วินาทีนะครับ1 2เราท้าย นี่คือติดนะครับท่านี้จะการันตียิงเข้า100%นะครับ ต่อไปเป็น skill 2นะครับเป็น skill 2รูปแบบที่2นะครับผมให้เรากดตอนที่เราไม่มีบอลนะครับ จะเป็นการวิ่งประมาณนี้นะครับผม skill นี้นะครับเราสามารถเอาไว้ใช้วิ่งเก็บบอลได้นะครับเมื่อมีคนส่งมานะครับให้เรากด skill 2ไปเก็บบอลนะครับ ต่อมาเป็นที่ skill ที่3นะครับตอนแรกนะครับ skill ที่3เราจะหลอกแล้วค่อยยิงใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าเรากดเนี่ยจะยิงไปเลยนะครับผม skill ต่อมาเป็น skill ที่4นะครับเราต้องมีบอลถึงจะใช้ได้นะครับจะเป็น skill เลี้ยงนะครับจะเป็นการหลอกไปด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังมานะครับผมสิ่งที่ rework อย่างต่อมาจะเป็นแอนิเมชันการเปิด flow นะครับ let's go โอ้แม่งเท่ชิบหาย ต่อมาจะเป็นการ rework แอนิเมชันท่าที่2นะครับ ซึ่งท่านี้จะเป็นท่าลับนะครับผม ให้เราอยู่ทางขวาของประตูศัตรูนะครับ แล้วเรากดกระโดดและ skill ที่2นะครับ เอาใหม่นะทุกคน ให้เราอยู่ทางขวาของประตูนะครับ แล้วเรากดกระโดดและ skill ที่2นะครับ นี่ การันตีนะโรนท่านี้ และอย่างสุดท้ายของการ rework skill NAGI นะครับจะเป็น skill ที่3นะครับวิธีใช้นะครับให้บอลอยู่กลางอากาศแล้วกด skill ที่3นะครับ ไอเชียนางงี้แม่งเท่ชิบหาย rework โคตรดี
อย่าบอกนะว่านั่นแมงสาบ โอ้โห สามตัวเลยเฮ้ย
มาครับทุกคนมาดูกันนะครับว่านางงีจะทำประตูได้ภายในกี่วินะครับ Let's go หลอกเอ้าเฮ้ยมันไม่มา ชิคุโร่ได้ไงคุโร่ได้ไงไปไปไป นิดเดียวเรียบร้อยไอ้น้อง ขออนุญาตเลยไหนๆก็เปิดการันตีแล้วขอการันตีโกเลยละกัน ไอ้น้อง ได้เวลาทอร์นาโดหมุน เบิ้ง ทีหนึ่ง อีกทีรถไทย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเท่ นี่ดิวะค่อยคมกับการที่ใช้ยากหน่อย โดดไปเลยพนม แรงเรีย อย่างนี้วิ่งเร็วกว่านี้โอ้โหเกือบ มีใครตามไหมเชี่ยตามมาเต็มเลยขออนุญาตออกขวางทุกคนเนื่องจากผมจะใช้ท่าสุดโหด คิมิวะ หาที่ไหนโย มาทุกคน ท่าตึงๆต้องอยู่ทางขวานะถึงใช้ได้แล้วผมก็ไม่สนลูกใครแล้วกูกดใช้เลย ทำกลางควงสวัสดเบเบด เพื่อนทางนี้เพื่อนเพื่อน ทางนี้ ฮัลโหลฮัลโหล วางเลย โห พร้อมยิงเลยอ่ะโล่งๆเลยเพื่อนยิงได้เลยแบบส่งมาแล้วเข้าตีนปุ๊บแล้วก็ปุ๊บสัดโค้งอ่ะ เร็วเพื่อน แน่ อย่าทำเป็นลีลาเลยนะส่งได้แล้ว เปรียบกับพี่เป็นแค่คอนไม้ โอ้โห เราหมดไม่สนลูกใครนี่ไงแล้วจะชนะยังไงอะทีเนี้ย ฮะ ในเมื่อไอ้เปิดดันตีแล้วอะ ขออนุญาตท่าเท่เลย เข้าเปล่าวะเข้าใช่ไหมนางงี้ มันเข้าใช่ไหมนางงี้บอกผมดี ตึงๆเพื่อน เอา นางงี้ ฮัลโหล ฮัลโหล อะ ไอ้ หลอกไปหนึ่ง เอ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยว
Oh, I won't let you go.
เพื่อนโอ้โหเพื่อน
Oh, I won't let you.
ไปแล้วจ้าสอยหลังดิฟเลย อันแน่ ไม่ได้แอมไม่ได้แอมวิ่งดิ วิ่ง ซูมดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาโดนเรียบร้อย เชี่ยแม่ง ยืนลองเชิงไงน้อง โอ้โอ้วิ่งนางงีวิ่งเชี่ยใส่เกียร์หมาด่วน เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ เต้นเลยจังหวะนี้อุ้ยผิดท่าเดี๋ยวตรงนี้นี่โหแม่งหมดรอเลยเมื่อกี้อันนี้เพื่อนทางนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนสวย วู้แล้วก็ปึ๊บ เอาชนะพี่ไปได้หรอกไอ้นาง มันเหลือแต้มเดียวแล้วก็ขออนุญาตจบเฟี้ยวๆ เอ๊ะ เอ๊ะ งงเลยไอ้น้อง ตาลังกีตีลังกาซัดเข้าเต็มข้อล่อเต็มแข้ง มาเซย เย้ อะไรมองอะไร เอ้ยกูไม่ผิดเพื่อนเมื่อกี้ แล้วเปิดเลยแล้วกันคิมิวะ โอลินิคาทินายะ มาเลย ให้หมดตี้ไอ้น้อง แบะ ถึงเวลาแล้วน้อง สวัสดีจ้าญี่ปุ่น slow motion โอเลวาพนักงานร้านแมคโดนัลล์ อูม nice to meet you McDonald โอ้โหเอาไม่ใช่โมเตอ่านโดนเลย ไปเพื่อน ส่งยกข้ามไปเออนั่งงี้ เรียบร้อย กัดมันเพื่อนเอากระดูกไปกัดมันแทะมัน เออไปเพื่อนตีลังกาตาลังกี ลันเข้าไป ที่ ตู้ เฮ้ย เฮ้ย วิ่ง วิ่งยับวิ่งยับ มาดิ นางงี้เซกิโลซากาโร่ วู้วู้ ขออนุญาตยิงจากนอกเขตโทษเพราะว่ามันจะแรงกว่านี่ไง ไอ้น้องเปลี่ยนเป็นไอพีดีกว่าเนาะไอพี เฮ้ย <laughs> สวยเพื่อน เข้าตีน ปึ๊บ เรียบร้อยส่งสวยส่งสวย กูยัดเลยละกันสวย โอ้ no แหละ แล้วแม่งชิบหายแล้วไงไม่เป็นไรเพื่อนใจจะเสียอีกแค่44วิเราแค่ยื้อใหญ่โดนอีกลูกก็พอ เอา เดี๋ยวทุกคนผมวิ่งขึ้นขวาวิ่งออกขวาทุกคนผมเชื่อใจในตัวเพื่อนว่าเพื่อนจะส่งมาให้ผมถึงนี่ได้รอแม่งตรงนี้เห็นแก่ตัวเลยมาดิ โอ้ Kaiser ทางนี้เพื่อน จะเอตัวเอง จะเอตัวเอง <laughs> นะเอตัวเองโอ้คนเหรอมันสำไหนวะฮะ สำไหนวะฮะ ไอ้ yes โอ้ย landing แบบสวยสวย
過去の自分が今僕のライトだ。そう現実を日を繰り返す。 It's a wasting time for you baby yourself. Are you ready now? We are ready now for tonight.